สวัสดีครับSunitJoนะฮะ ตรงนี้อยู่อยู่ที่ ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลสะพลีนะครับอำเภอ Pathio จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ครับ ก็จะมา สะดุดตาตรงร้านที่ขายปูนะครับ เป็นปูประเภทปูดำนะฮะ ปูดำที่นี่จะเป็นปูธรรมชาตินะครับ เป็นปูเป็นๆนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ขายปูตายนะฮะ มีปูประเภทปูนิ่มนะครับ ปูเนื้อ ปูไข่ ปูม้านะครับ นี่ครับ ชื่อร้านเจพรนะฮะ ก็เปิดนะครับเก้า เก้าโมงเช้านะครับ จะมีอาหารจานด่วนขายแล้วก็เป็น อาหารทะเลด้วยครับ ประเภทปูหมึกกุ้งพวกนี้มีหมดนะครับ ก็ปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะฮะ นี่เราจะมาดูปูกันสดๆนะครับ ตอนนี้นะครับ จะเป็นปูดำนะฮะนี่ครับวันนี้ก็ปูดำเยอะนะฮะ อันนี้เป็นประเภทปูเนื้อกระเทยนะฮะ ไม่ทราบ คุณผู้ชมรู้จักไหมครับปูเนื้อกระเทยนะฮะ มันหมายความว่าไงครับ ปูเนื้อกระเทย เป็นปูเนื้อมัน อันนี้เป็นเจ้าของนะครับ คุณป้าอะไรนะครับ คุณ คุณเจพรนะ นี่เป็นเจ้าของเลยครับ เจพรนะฮะนี่ครับ
ตัวชื่อปูกระเทยมาจากธรรมชาติ
ปูกระเทยหมายความว่าเหมือนกับกระเทยนะผู้หญิงแยกหญิงแยกชายประมาณนี้ก็ละครึ่งอ่า
วัตถุดิบตัวนี้ถ้าว่าลอกคางก็จะเป็นตัวเมีย
อ๋อถ้าลอกนี้จะเป็นตัวเมีย
ลอกคางตัวนี้ ใช้เป็นวัตถุดิบของครอบครัว เวลาเราเลี้ยงทำปูนิ่มมันจะลอกบ่อยๆลอกบ่อยๆมันลด
อ๋อ อันนี้ อันนี้ที่นี่มีปูนิ่มด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อ เป็นปูนิ่มด้วยนะครับ อันนี้ แต่นี่มันเปลือกแข็งนะ นี่เป็น
แข่งกันเนี่ย
เปลือกแข็ง
เนี่ยพอลอกตัวนี้พอลอก
อ๋อ
ตัว
อ่า ปูนิ่มคือทานได้ทั้งตัว อันนี้ก็เรียกว่าปูกระเทย ปูกระเทยนี่พร้อมจะลอกคราบ
พร้อมจะ
อ๋อ ลอกคราบ อันนี้เอามาขายก่อน เรามาขายก่อนใช่ไหม
เพราะว่าผู้บริโภคจะได้บริโภค แน่นมากๆแน่นมากๆแล้ว
อ๋อ นั่น นั่นแล้วก็มีมันนะฮะ ก็คือว่า อืม มันเหลืองนะฮะ
ที่ไม่มีไข่นะ
ครับ เป็นปูมันไม่มีไข่นะ
นี่คือตัวผู้
อ๋อ นี่ครับ
เหมือนกันแต่เป็นตัวผู้
ถ้า ถ้า ถ้ามีแบบนี้เขาเรียกตัวเมียนะ เอ้ย เอ้ย นี่กระเทย
กระเทยค่ะเนี่ย
กระเทยกระเทย
ช่วงนี้นี่คือตัวผู้ผู้ชายนะนี่
อ่าผู้ชาย นี่ผู้หญิง เอากระเทย
ค่ะแล้วก็
ครับ นี่ปู
นี่ก็จะเป็นปูไข่
อ่า เป็นปูผู้หญิง หรือว่าปูตัวเมียนะครับ เป็นปูไข่นะฮะ นี่ครับ ปูไข่
เหมือนไหม
อ๋อ จะต่างกัน จะต่างกันตรงนี้ อ๋อ ต่างกันตรงตรงท้อง สังเกตดูนะครับ อ๋อ นี่ครับ ความรู้ใหม่นะครับ มีปูผู้หญิง มีปูผู้ชาย มีปูกระเทยนะฮะ บางท่านอาจจะทราบ หรือว่าบางท่าน หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามี มีด้วยหรือปูกระเทยนะครับ
ตัวนี้จะแตก ต่างกันนะคะ
อ่ามาดูตัวอย่างนะฮะ
กระเทยช่องตัวนี้จะแคบ
กระเท
เห็นไหมตัวนี้คือกระตัวนี้คือกระเทยเต็มวัยแล้วพร้อมที่จะเป็นตัวเมียแล้ว
ย
แต่ตัวนี้ลอกอีกครั้งก็จะเป็นห่างช่วงห่างตัวนี้จะห่างกว่า
อืม
แต่พอพอมาเป็นผู้หญิงเขาจะใหญ่กว่า ตรงนี้ช่วงนี้จะชิดกว่า ตัวนี้ห่างกว่ากันเยอะ ช่วงระยะตรงนี้นะคะ
ครับ
แต่ถ้าผู้ชายก็จะอย่างนี้เลย
ผู้ชายจะดูง่ายอ่าผู้ชายดูง่ายคือตัวนี้จะเล็ก
ผู้อ่า ตัวนี้ลอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเป็นผู้ชายอ่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นกล้ามก็จะโตขึ้นเรื่อยเรื่อยๆเหมือนกับ พ่อปูแม่ปูใหญ่ๆอยู่ในลูกนั่นนะ
อ๋อ เอาเราเราเราปกติปูธรรมชาติมันจะมันจะลอกคราบเหมือนกันไหมฮะปู
ลอกคราบเหมือนกัน
ก็ลอกเหมือนกันเหรอ
จ้ะ
อ๋อแสดงว่าปูทุกทุก
นี่ก็เอามาทำอย่างนี้นี่หมายความว่าเราต้องการขายที่เรือหลายตัว
ปูธรรมชาติก็เป็นปูลอกคราบ
เลยมาไว้เพาะที่เหมือนกับว่าเราเลี้ยงหมูให้อ้วนเร็วกว่าปกติ
อ๋อ อ๋อ
แต่ของแม่นี่คือเลี้ยงกึ่งธรรมชาติเลี้ยงคอนโดจริงแต่เราไม่ได้
เลี้ยงคอนโด
ปลูกฝังเหมือนกัน
เลี้ยงกึ่งธรรมชาติ
เลี้ยงสะอาด
อ๋อ อยู่ในน้ำทะเลใช่ไหมครับอยู่ในน้ำทะเลน้ำเค็ม
น้ำปลาทะเล
แล้วเรามีอะไรเป็นอาหารของเขาครับใช้อะไรเลี้ยงฮะอาหารนะครับ
ก็เป็นปลาค่ะปลา
อ๋อเนื้อปลาอ๋อเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาเป็นตัวหรือสับ
เลี้ยง เป็น
เป็นชิ้นชิ้น
ได้ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ
ชิ้นละหนึ่งนิ้วไม่มีก้างไม่มีอะไรนะต้องเอาเฉพาะเนื้อมัน
มีค่ะเพราะว่าเขียวเป็นปลาที่มีแคลเซียมสูง
เอาก้างก็มี อ๋อปลาหลังเขียว
ก็จะลอกคราบเร็วกว่าเป็นเด็ก ลอกเนื้อแน่นเร็วกว่าเป็นเด็ก
อืมครับครับปูนี่ก็จะคือมาไปเลี้ยงแต่จะให้เนื้อปลาเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับถ่ายทำกัน มาดูนะฮะ ตรงนี้ครับก็คืออันนี้อันนี้เป็นกิโลโลละหกร้อยนะก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะช่วงนี้อ่าช่วงนี้หายากนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเป็น
ใช่คือเราร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อปูแน่น
ค่ะทานปูที่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นร้อยเปอร์เซ็นต์ปูจากธรรมชาตินะครับ ตรงนี้จะไม่มีสารเคมีอะไรมาเจือปนเลยครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ทานแล้วก็ปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับ ของ ร้านเจ๊พรซีฟู้ดนะครับอยู่ตรงข้ามกับ เอาอยู่ติดทะเลด้านนู้นจะเป็นทะเลนะทะเลเขาเรียกหาดและทุ่งโมแลนไม่
อ่าด้านนี้ทะเลค่ะ ค่ะทะเล
หาดทุ่งโมแลน
โรงแรมบัวละลาย
อ๋ออยู่
ก็ตรงข้ามกับเทศบาล
อยู่ตรงข้ามเทศบาลอยู่ตรงข้ามเทศบาลนะครับโอ้นู่นนู่นด้านนู่นนะครับเทศบาลตำบลสะพลีอันนี้อยู่เขตอำเภอ
บาล
Pathio นะครับจังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในนะครับแต่จะถ่ายให้คลิปเป็นอีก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 อ่าตัดต่ออีกท่อนหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็เป็น ช่วงของมาดูปูมันก่อนนะครับปูหน้าร้านนะนี้เป็นหน้าร้านนะครับ
อ่าของ
เดี๋ยวมันเก้าเหมือนกัน ครับเจ๊โจครับ